กำแพงเพชรครับผม
กำแพงเพชรนะครับทำงานอยู่ที่
ครับ โตโยต้าสลกบาทครับ
โตโยต้าสาขาอำเภอสลกบาทนะครับ
ตำบลครับ
ตำบลสลกบาทนะครับ จตุพรบ้างครับทำงานอยู่ที่ใหญ่ๆตรงนี้ ใกล้ๆกันอย่าเพิ่งแยกกันวันแรก จตุพรครับทำงานอยู่ที่ไหนครับเรา
ธนาคารกสิกรไทยสาขาบางมูนาค่ะ
สาขาบางนาคทำอยู่หลายปียังครับ
อยู่กำลังจะครบ3 ปีค่ะ
กำลังจะครบ3 ปีนะครับ พบกันครั้งแรกที่ไหนครับจตุพรครับ
ก็ถ้าเกิดเล่าจริงๆก็คือเพื่อนกับเพื่อน
เอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เพื่อนกับเพื่อนรู้จักกันอีกทีนึงอะค่ะแล้วทีนี้คือ iPhone นะคะมันจะมีระบบ FaceTime อยู่อะค่ะก็คือเพื่อนเขาไม่มี FaceTime แต่เราสองคนมีเขาก็เลย FaceTime ให้เราก็แค่นั้นเองค่ะแล้วเราก็ได้เจอกัน
เฮ้ยนี่ขนาดวันแรกนะเฮ้ย พานุพงศ์ครับเจอกันครั้งแรกใช่ไหมผู้หญิงคนนี้ที่เราจะเลือกเป็นคู่ครองที่เราดูแล้วใช่ไหม
ใช่เลยครับผม
มันต้องพูดใช่ไปก่อน ถ้าพูดอย่างอื่นโดนแน่ ดีใจไหมครับพานุพงศ์ที่มีวันนี้ครับ
ครับผมดีใจที่สุดเลยครับ
ดีใจครับจตุพรครับดีใจไหมครับ
ค่ะดีใจมากเลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนเลยนะคะถ้าเกิดสิ่งไหนที่พวกเราต้อนรับได้ไม่ดีหรือว่าดูแลท่านได้ไม่ดีหนูก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขนาดวันแรกขนาดเนี้ยอีก3 เดือน พานุพงศ์ครับ ผู้หญิงคนที่ยืนข้างซ้ายมือพานุพงศ์เลือกแล้วเลือกอีก ที่จะเป็นแม่ของลูกพานุพงศ์ คืนนี้ จตุพรบุญญใบสวยไหมครับ
สวยที่สุดในงานแล้วครับผม
ดูก่อนดิ สวยนะ
สวยครับ
ครับ เป็นคำถามเดียวครับจตุพรผู้ชายคนนี้จตุพรก็เลือกแล้วเลือกอีก หล่อไหมครับพานุพงศ์ในคืนนี้จตุพรครับ
หล่อที่สุดในงานแล้วเหมือนกันค่ะ
หล่อที่สุดในงานนะครับ ให้จตุพรบุญญใบฝ่ายหญิงนะครับขอบคุณญาติพี่น้องเพื่อนๆแขกที่มาในงานในวันนี้เชิญครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่วันนี้ให้เกียรติแล้วก็เสียสละมาในงานมงคลของเราสองคนตั้งแต่เช้าแล้วก็คือตอนเย็นด้วยก็คือขอบคุณมากๆดูแลบางทีอาจจะมีข้อบกพร่องประการใดหนูก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสียงปรบมือให้จตุพรนะครับ เป็นคำถามเดียวกันครับแล้วก็คำถามสุดท้าย พานุพงศ์ครับ ให้ขอบคุณญาติพี่น้องที่มาจากกำแพงแล้วเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันแล้วก็แขกที่อยู่ในงานนี้เชิญครับ
ครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ผมทั้งสองฝ่ายที่ให้ผมมีวันนี้นะครับ ได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ผมแล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะครับที่มาจากกำแพงเพชรนะครับ ก็ มากันไกลเหมือนกันก็เสียเวลาสละเวลามาครับ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ทางด้านของฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ที่มาช่วยงานเตรียมงานกันนะครับ ผมก็ไม่มีพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็ขอ ขอบคุณนะครับทุกแขกทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ ขอให้ทั้งคู่มีความสุขในวันแต่งงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทั้งจตุพรแล้วก็พานุพงศ์ไปขอบคุณแขกที่โต๊ะทุกโต๊ะเลยนะครับ เชิญครับเชิญครับ เสียงปรบมือส่งท้ายให้สองคนอีกครั้งครับ